สวัสดีค่ะ พบกับเจ๊ยบอีกแล้วนะคะ ในช่อง Campion Story วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปถ่ายรูปตรุษจีนกันที่วัดมังกรและเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเดินเล่นที่เยาวราชมาดูว่าเยาวราช สองพันยี่สิบสี่ นั้นมีของกินอะไรกันบ้างนะ ตามไปดูกันเลยค่ะ นี่เราถึงที่เยาวราชแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดมังกรแล้วนะคะ เดี๋ยวเดินเข้าไปข้างในนู่นอีกนิดนึงเพราะว่ารถมันเข้าไปจอดไม่ได้นะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปถ่ายรูปสวยๆกันค่ะ เรามาแก้ปีชง
อืม
อันนี้เราก็มาแก้ปีชงนะคะ ของเราปีมะแม่ ตอนนี้ก็ตอนเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปเดินหาของกินสตรีทฟู้ดที่เยาวราชกันที่พักของเรานะคะ ก็จะอยู่ใกล้ๆกับเยาวราชเลยเดินไปอีกสิบห้านาที เดี๋ยวเราเดินไปที่เยาวราชกัน ถึงแล้วเพื่อนๆที่เยาวราชเดินมาไม่ไกลเลยจากที่พักของเรานะคะ คนเยอะมาก
คนเยอะมาก
เรายังไม่รู้ว่าจะกินอะไรนะคะ เดี๋ยวเดินดูก่อน
นี่ก็อยู่ในซอยสตรีทฟู้ดของเยาวราชเลยนะครับ โอ้ดู อืมกุ้งมังกร
ไม่เห็นขานะ ของกินเยอะมากเลยแต่เรายังไม่ได้อะไรเลยนะ
ของกินเยอะมากแต่คนเยอะกว่า
เพราะเรายังหาที่ลงไม่ได้ตั้งแต่คนแบบ มันมหาศาลมากอ่ะเบียดมาก
วันนี้วันเสาร์อ่ะคนมันก็เลยเยอะ
แล้วก็คือร้านดังนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคิวเป็นเป็นร้อยร้อยยาว
คิวคิวเป็นล้าน
ขนาดวันนี้ไม่ใช่วัน ตรุษจีนนะคนยังเยอะขนาดนี้เลย
ปกติเยาวราชคนเยอะอยู่แล้ว นี่คือจุดแลนด์มาร์คที่ทุกคนต้องมานะ ห้างทอง เนี่ยเนี่ยจุดแลนด์มาร์คเนี่ยห้างทองเนี่ย เออ
ขอตัวซื้อน้ำก่อนนะตอนนี้คือร้อนมากน้ำลำไยก่อนจะได้สดชื่น
โหคนเยอะมาก ไป โอ้คน ไปไปไป
นี้เราก็อยู่กันที่ร้านยูเย็นตาโฟนะคะ จะเป็นลูกชิ้นปลาเยาวราช เมนูวันนี้ของเราก็จะเป็นเย็นตาโฟน้ำแล้วก็มีเกาเหลาเย็นตาโฟนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเมนูวันนี้จะเป็นยังไง นี้ของเราก็เป็นเมนูเกาเหลาโฟนะคะ น่ากินมาก เดี๋ยวเรามาลองชิมกันตอนยังไม่ปรุงนะรสชาติเป็นแบบไหน อาจจะยังไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่
<laughs> อันนี้เป็น บะหมี่แห้ง
บะหมี่แห้งก็ดูน่ากิน
แล้วก็เย็นตาโฟบะหมี่โฟของผมนี่
ร้อน เย็นตาโฟร้านแรกก็หมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อร้านที่สองกัน นะ เราก็อยู่ที่ร้านเฮียตือหูฉลามเยาวราช เราก็สั่งเป็นเมนูหอยไปนะคะ กับกุ้งอบวุ้นเส้น
แดงรถแดงรถ
ใช่ แต่ว่าเรารอคิวค่อนข้างจะยาวนะต้องรอคิวก่อน
คนเยอะมาก เราสั่งเป็นหอยนางรมกับกุ้งอบวุ้นเส้น แล้วก็แฮกึน ดูคนดิ โอ้คนเยอะมาก อันนี้ก็ก็ยืนรอคิวอยู่นะ สู้ไม่ถอยวันนี้ มีกุ้งอบวุ้นเส้นสามร้อยบาทนะครับสามตัว ตัวเบลเลอร์เลย ตัวเต็มหม้อเลยตัวนึง สุดยอด
กุ้งอบวุ้นเส้น
ตัวเบลเลอร์เลย
สามร้อยบาทตัวใหญ่มาก
ดูดิ ใหญ่มาก
ฝ่ามือเรา
ตัวเบลเลอร์เลย ดูตัวเท่าจานนะ
ร้านร้าน
ร้านเฮียตือ
ร้านเฮียตือหูฉลามเยาวราชนะคะ
กุ้งอบวุ้นเส้นดูดิ กุ้งตัวเบลเลอร์เลยเลยเข้าหม้อเลยดู
คือเมนูเขาจานใหญ่ทุกทุกเมนู แล้วเห็นปูผัดผงกะหรี่แล้วไม่กล้าสั่งเลยมันใหญ่เกิน
อ่ะเดี๋ยวกินก่อนเลยกินก่อน จิ้มซีฟู้ด
ถามว่าเขาอิ่ม
เลี่ยมครับ
ร้านริมข้างนอก
ไปร้านต่อ อิ่มยัง อิ่มแล้วจริงๆตอนนี้คือกินไม่ไหวแล้วนะ คือแบบโอ้โหเยอะมาก โอ้โหดูดิเขาให้แบบจานใหญ่มากนะครับ ไปไปต่อ
นี่เราก็มาชิมรังนกกันนะคะ
นี่รังนก
มาแล้วก็ต้องชิม
นี่นะครับร้านรังนก ร้านรังนกเจ้าเก่า ลองชิมเลย
อันนี้เป็นแบบเย็น
ว่าเราสั่งแบบเย็นมานะ เป็นไง
ไม่รู้
<laughs> นุ่มนะ ตัดตัดนมนะ ได้แล้ว
อาตั้งโกยะ ร้อนๆเลยนะทุกคน
ร้อน <laughs>
นี้เราก็กลับมาที่พักแล้วนะคะ วันนี้ก็คือเรากินอาหารได้ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เพราะเราไม่สามารถกินต่อได้แล้วมันอิ่มแล้วก็จุกมากเลยตอนนี้แน่นท้องมากเลย แล้ววันนี้ก็คือคนเยอะมากเดินแบบว่าเหงื่อแตกไปหมดนะคะทุกคน
แบบว่าเบียดอะ
เบียดสุดๆเออ
เบียด เบียดแบบได้เสียอะ
แบบว่าไม่ได้เดินไกลเลยนะ แต่แบบ มันประชันชิดแออัดมากอะ่ะ มันก็เลยแบบเออขอไปไปต่อดีกว่า
ต่างชาติเยอะเนาะ
เออ ต่างชาติเยอะคนไทยเยอะคนจีนเยอะ วันนี้นะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย